ผัดซีอิ๊วกันจ้ะ แพทได้เส้นใหญ่มา นี่เส้นใหญ่ เดี๋ยวจะผัดซีอิ๊วกินกัน ผัดซีอิ๊วไก่ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองก่อน เปิดฮูดแรงๆหน่อยเดี๋ยวกลิ่นออก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไก่ใส่ไข่ ไก่เราใส่ไม่หมดหรอกมั้ง เดี๋ยวกินไม่หมด ประมาณนี้แหละ หิว หิวไปหิวมากินขนมหม้อแกงไป2ชิ้นเริ่มอิ่มแล้วเนี่ยก็จะกินผัดซีอิ๊วได้ไหมเนี่ยยังนึกอยู่เลย ใส่ไปให้หมดนี่แหละอะ เหลือหน่อยเดียว ใส่ไก่เยอะๆ ผัดกินไม่ต้องขี้เหนียวไก่ ผัดกินเอง นี่ ไปโลด ใส่ไปโลด ไปขี้เหนียวไก่ อกไก่นี่ก็แพงแล้วนะ ผัดซีอิ๊วเราก็ต้องใส่ไข่ใช่ไหม แพทจะใส่ไข่กี่ฟองดีอะ ใส่ไข่สัก4ใบแล้วกัน ใส่ไข่4ใบ เดี๋ยวรอไข่สุกก่อน ไข่สุกแล้ว ปรุงรสหน่อย ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขาทอง คนอร์นิดหน่อย ผัดซีอิ๊วเราก็ขาดไม่ได้ก็คือคนอร์ใส่ไป น้ำตาล มากน้อยตามใจ ผัดซีอิ๊วต้องออกหวานหน่อยเนาะใส่หวานด้วย ก็พริกไทยขาดไม่ได้ ใส่พริกไทยไปก่อน เดี๋ยวค่อยโรยอีกทีหลัง น้ำมันหอย นะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ เห็นไหม ใส่ไข่ไป ซีอิ๊วดำไม่ใส่ ใส่ไข่ไป ตอนไม่มีน้ำมันติดกระทะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไป ซีอิ๊วดำ ใส่ไปโลด มาตรงนี้ ใช้ตะหลิว2อันเส้นจะได้ไม่เละ เพราะเส้นที่นี่มันบอบบางมากนะบอกให้ ผัดไม่ดีนี่เละเทะหมดอะ ผักใส่ที่หลัง ผักสุกแล้วไม่อร่อยต้องกินผักกรอบๆ เส้นเราอะ ยังไงล่ะ ชอบผัดซีอิ๊วชอบกินผักเยอะๆมันไม่เหม็นกลิ่นกระทะไหม้หรอกนะมันเป็นเตาแก๊ส ผัดยังไงมันก็ ไม่เหมือนบ้านเรา มันต้องมีกลิ่นไหม้หน่อยๆใช่ไหมกลิ่นกระทะไหม้ อย่าไปหวังว่าจะมี เตา เขาเรียกเตาอะไร เตาไฟฟ้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวใส่ผักชิมรสก็กินได้แล้ว ขอชิมก่อน เส้นนี่มันบอบบางมาก อย่าไปคนมันแรง ยังไม่ทั่ว ผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวกินแล้วก็ จะเอาขนมไปให้เพื่อน เสร็จแล้วก็จะกลับมานอนแล้ว เตรียมของไว้แล้ว ยัง ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะ อร่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวผัดให้มันแห้งอีกสักหน่อย ผัดให้มันเข้าเนื้อก่อนสักหน่อยก็อร่อยอร่อยแล้ว เวลาจะกินก็โรยพริกไทยหน่อยดีกว่า พริกไทยมาตั้งไว้นี่ เราก็ใส่ผักลงไปโหเต็ม ไอ้นี่เลยอ่ะ ใส่ไปหมดเนี่ยผัก เต็ม เต็มกระทะเลยก็จะทำน้อยเดียวนะเนี่ย น้อยยังไงไม่เข้าใจ จะน้อยยังไง จะเอาผักแบบกรอบๆอ่ะ จริงก็จะต้องลวกสามีทำอะไรเนี่ย แพทไม่ปรุงแล้วมันพอดีแล้ว แต่แพทจะเอาผักกรอบๆเราไม่ต้องกินผักสุกมาก ทำอะไรหกแล้วจ๊ะ หิวแล้วตอนนี้เขาบอก พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ ไม่เอาผักสุกนะ ผักกรอบๆ ผัดแบบสลดสลด ชิมชิม ขออนุญาตมือนะ อร่อยเวอร์ ผัดยังไงมันก็เละอะเส้นมันไม่เหมือนบ้านเรา โอ้ยอยากจะกินผัดซีอิ๊วที่บ้านจังเลย อยากจะกินผัดซีอิ๊วที่เมืองไทยจริงๆเลย ผัดยังไงเส้น ผัดซีอิ๊วเราก็เสร็จ ตัดไปนิดนึงพอดีมีสายเข้าโทรศัพท์เข้า เราอุตส่าห์ตั้งนี้แล้วทำไม มันยังดังมาเครื่องนี้อีกแพทละงงง แพทจะกินแล้วแพทหิว ตักใส่จานก่อน ใครจะกินก็ ใครจะกินก็มาเด้อมา กินไปได้ 2-3 คำแล้วดู หิวตาลายมาก อะไรก็คว้าตะหลิวกระทะไม่ทัน โรยพริกไทยหน่อย ปลากระป๋อง เป็นปลากระป๋องกับผัดซีอิ๊ว ป๋องเหลือเสียดาย ตั้งกล้องเบี้ยว กินผักกรอบๆนะอร่อยผัดซีอิ๊วเนี่ย ผักเละแล้วไม่อร่อย ผักยังกรอบๆอยู่อร่อย โอ้ถ้าผัดผักจนเละนะ ไปหาซื้อคะน้าก็ไม่มี ได้บรอกโคลีมาใส่ หิวแบบนี้ไม่ไหวอะ ใส่บรอกโคลีก็อร่อย เอามะนาวมาจะใส่มะนาว ไม่ใส่ละเปรี้ยวละ เหนื่อย สะใจมาก หมดอิ่มพอดี เผ็ด อร่อยมากอิ่มแล้ว